ขนมมัฟฟินจ้ะ สิพาเฮ็ดขนมแล้วจ้ะเด้อยังบ่เห็นเห็นหน้ากันอยู่ลงให้เห็นหน้ากัน <laughs> เฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดเนาะจ้ะให้มันเห็นหน้ากันเนาะ ก่อนสิขึ้นเฮ็ดก็ สวัสดีเด้อค่ะทุกๆคน สวัสดี พี่น้องป้องปายชาวไทยชาวลาวชาว YouTube ทั้งหลายจ้ะขอบคุณหลาย ๆ ที่เข้ามาชมมาติดตาม ก่อนสิเบิ่งเฮ็ดจะเฮ็ดขนมเค้กนะคะ ขนมอันมัฟฟินเนาะจ้ะมัฟฟินอันใส่อันบลูเบอร์รี่เนาะจ้ะเนาะเก็บบลูเบอร์รี่มาก็เลยสิเฮ็ด แต่ก็สิบ่เฮ็ดหลายเฮ็ดน้อยๆพอได้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะจัก4-5พิมพ์นี่ล่ะ ก่อนสิเฮ็ดก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องยายาน้องคายในสวีเดนนะเด้อจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อเข้ามาเบิ่งเป็นกำลังแรงใจกันซึ่งกันและกันเนาะจ้ะเนาะ ขึ้นกันเด้อบัดนี้ <laughs> สิบ่ได้เห็นหน้าคนเด้อบัดนี้ อันนี้มันก็สิเป็นขนมมันแป้งสาลีธรรมดาเนาะจ้ะเนาะ แป้งสาลีธรรมดา ยายาสิเฮ็ดขนมยายาก็สิบ่เฮ็ดสูตรตายตัวคือกันเด้จ้ะ ยายากะเอาค่ะ สูตรกะค่ะ เฮ็ดประมาณ2 อัน2 เดซิลิตรแต่เนาะภาษาสวีเดนบ่ฮู้ภาษาไทยเขาฮ้องว่าจั่งใด อันนี้เนี่ยแม่จ้ะ ก็จะอันนั่นก่อน นะจ้ะ แล้วก็สิมีอันผงฟูเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยอันนี้มันเบิดแล้วตอนนี้ ผงฟูแล้วก็อันนี้อัน วานิลลีเนาะจ้ะเนาะ วานิลลาแม่จ้ะ ก็สิใส่บ่หลาย มันอยากนั่นหลายก็ใส่หลายก็ได้ ก็จะใส่ประมาณนี้จ้ะ กะเอาแหมยายากะเอาแหม บ่แม่นสูตรบ่มีสูตรตายตัวยายาเฮ็ดหยังก็อย่าสิบ่มีสูตรตายตัว เอาเครื่องช้อนชาเด้อจ้ะเด้อ น้ำตาล ยายาเฮ็ด นั่นไปเลย คนใส่ไปเลยจ้ะ แนวคนเนาะจ้ะเนาะ ไข่ สิตีใส่เลย แต่ถ้าเติมตามสูตรตามหลักมันก็ ตามสูตรมันอีหลีไปเบิ่งอันมืออาชีพเพิ่นเด้อจ้ะ อันนี้ยายาเฮ็ดกินอยู่บ้านเนาะจ้ะ แต่ว่าเคยเฮ็ดหลายเทื่อมันก็แซ่บอยู่จ้ะ ก็จะเอานมใส่ มันก็จะคนไปเรื่อยๆ แล้วอันนี้เนยเด้อจ้ะเด้อ เนยก้อนเนยเป็นแข็งล่ะ แต่ว่าก็เลยห้ามไปตั้งไฟให้มันนั่นละลายแหน่เนาะจ้ะเนาะ เราก็จะมาใส่ลงไว้ไปในนี้ ประมาณช้อนครึ่งนะคะ ช้อนโต๊ะเนาะจ้ะ ช้อนครึ่ง เฮ็ดแล้วยายาก็สิซิมเบิ่งว่ามันเป็นอัน ก็สิหยอดอันน่ะเนยใส่ลงไปอันแม่พิมพ์นี่นำจักหน่อย เพื่อว่ามันสิบ่ให้ติดนะจ๊ะ เพื่อว่ามันจะบ่ เอาเนยน่ะหยอดลงไปในนี่ เพื่อจะบ่ให้มันติดนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวไปติดเตาอึ่งไว้ก่อนเด้อ บ่ให้มันอันนั้นเด้ พอให้มันอัน ทาเอาซื่อๆ แหมจ้ะ ทาซื่อๆ เนยทา หรือเราจะมีแป้งมาแป้งก็ได้เนาะจ้ะ อันนี้เฮ็ดกินเอง เราก็ใช้มือเอามันสะดวก มันก็สิเหลืออยู่เด้นี่ ก็สิใส่ตัวอื่นไปนำเนาะจ้ะเนาะ เราก็สิใส่พิมพ์นี่ เราบ่ใส่มันเต็มเลยค่ะ เพราะว่ามันสิพองมาอีก เพื่อว่ามันพองเนาะจ้ะเนาะ มันสิพองขึ้นมาอีกเด้ เต็มถาดพี้เด้ เฮ็ดใส่จักครึ่ง ใส่ครึ่งเดียวนี่ก็พอละ อันนี้มันเต็มโพดนะนี่ เทออกจักหน่อย บัดนี้เราก็สิไปเอาอันบลูเบอร์รี่ มันจะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็สิไปอบกันเนาะจ้ะ อันนี้มันเอา ทาก้นมันเพื่อว่าบ่ให้มันอันเนยอะค่ะ ทาก้นมันเพื่อว่าบ่ให้มันติดเนาะจ้ะเนาะ มือก็ล้างดีแล้วล่ะจ้ะ เฮ็ดกินเจ้าของดอก เฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ด ตัวเฮ็ดกินเจ้าของเนาะจ้ะ แต่ว่ามือล้างดีแล้วจ้ะ ที่จริงเราก็เอาแป้งๆ อะนะมาใส่จ้ะ เฮ็ดขนมเฮ็ดกับข้าวยายาเฮ็ดบ่ตายตัว กะเอากะมันพอดีปริมาณน่ะแหมจ้ะ ให้มันพองขึ้นมาจนบานพุ้นเด้นี่ บลูเบอร์รี่ใส่ มัฟฟินน่ะแหมจ้ะ ขนมเค้กหรือขนมมัฟฟินมันก็เฮ็ดคล้ายๆ กันนะคะ คือกันนะ แล้วถ้ามันร้อนแล้วเราก็ไปใส่เตาเนาะจ้ะเนาะ ใส่เตาอบ ร้อนไวแล้วอะ เตาอบเนี่ย เราก็จะใส่ลงไปจั่งซี้ ก็มีแนวจับ สวยไหมคะ ขนมมัฟฟินเนาะจ้ะเนาะ เขาฮ้องเนาะ ส่วนอันนี้ก็สิเป็นแบบนี้จ้ะ ถ้าเฮาบ่ทาเนยข้างก้นมันจะนั่นไหมจ้ะ มันจะติดกัน มันจะแกะออกยากอยู่เด้ เห็นไหม สวยไหมคะนี่ ก้นมันจะเป็นแบบนี้ สิมาใส่นี่ไว้เนาะ หอมจ้ะ สวยไหมคะขนม นิ่มกรอบเชียว ทั้งนิ่มทั้งกรอบ <laughs> อันกรอบหน้ามันนะคะ กรอบหน้ามัน แล้วก็ข้างในมันก็จะนิ่ม อร่อยค่ะ แซ่บ น่ากินไหมคะ น่ากินไหมคะ มาจ้า กินกาแฟกัน ดื่มกาแฟกันกับขนมมัฟฟิน มาจ้า มากินขนมมัฟฟินกันกับกาแฟนะคะ ใครดื่มกาแฟก็กินกับกาแฟได้ค่ะ อันนี้อร่อยมากๆ เลย ทำกินเองอ่ะ อร่อย ใหม่ด้วย ไม่ต้องไปซื้อเขาเลย คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แล้วกันนะจ๊ะเด้อ บ๊ายบาย
I had a dream. I got everything I wanted.